สวัสดีครับนานาเดี๋ยววันนี้เรามาทำ พ่นสีเหยื่อ jigging กันนะฮะ เป็นงาน DIY ครับ ที่เราทำขึ้นมา เดี๋ยวประมาณวันที่ 10 ตุลานะครับ เราจะลงที่จังหวัดระยองกัน เดี๋ยววันนี้เรามาพ่นสีเหยื่อนะฮะจะเป็นสีเหยื่อลักษณะ สีเขียว เงา ติดเคปลานะครับ 5 ตัว เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยนะฮะ ครับ นี่ครับพ่นเสร็จแล้วเหยื่อจะมีลักษณะ มันวาวครับ เราใช้สีรองพื้นสีดำมันวาว ตัวนี้จะเป็น เหยื่อน้ำหนัก 60 กรัมนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เหยื่อน้ำหนัก 80 กรัม ตัวนี้เป็นสีแอร์บัตนะฮะ สีดำเงา ก่อนที่เราจะลงโครเมียม เราก็ต้องรองพื้นด้วยสีดำเงาก่อนนะฮะ ครับเดี๋ยวผมจะใช้สี เคลียร์กรีนนะฮะ ผสมลงไป เพื่อให้มีความ เงามากขึ้น ตัวนี้ผมจะปิดแคปล่าประมาณ5ตัวนะครับ จะเป็นลายเกล็ดปลา ผมจะพ่นประมาณ5ตัว นี่ครับตัวที่พ่นเราก็จะเงาเงาอย่างเงี้ย นี่ครับ ใช้เคลียร์กรีน นี่ครับ มันจะเป็นออกสีเขียวเขียว เขียวโป่งเขียวโป่งแสง เนี่ย นี้ผมพ่นไป3ตัวแล้วนะครับ เราจะพ่นทั้งหมด5ตัว6ตัว เทค3เราจะพ่นทั้งหมด6ตัว อีก5ตัวเดี๋ยวเราจะพ่นเป็น สีโครเมียม เดี๋ยวเราจะพ่นทุกตัวเลยนะครับ จะออกสีเหมือนปลากุแลนะฮะ เปลืองเหมือนกันนะ รอบนี้จะทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา พ่นสีโครมกัน
อะไร ซักอะไรเพราะไอ้อ้วนไม่ให้รถ ไม่ต้องไปซักอะไรมันโควิด เออใช้ยาซัก
โอเคครับ
Oh no!
ครับเราก็จะทำการ ติดสติกเกอร์ ลาย ไดอะแกรมนะครับ เนี่ย ติดตรงนี้ ติดไปที่เหยื่อนะครับ สติกเกอร์ไดอะแกรมนี้จะซื้อได้ที่ร้าน20 บาทนะครับ มี ส่วนตัวนี้จะทำเป็นลูกตาครับ ก็จะเป็นซื้อที่ร้าน20 บาทเหมือนกัน ครับ ยัง ครับผมเราก็จะตัดให้ ได้พอดีนะ พอดีตัวเหยื่อ ติดไว้ด้านหลังครับ ไม่โฟกัส นี่เห็นไหมฮะเพื่อนๆ ครับ เดี๋ยวลองมาติดกันเนี่ย ครับก็จะได้ประมาณนี้กัน โอเคครับ เดี๋ยวจะติดเป็นสองฝั่งก็ได้นะฮะ เราก็จะมาทำการติดสติกเกอร์นะฮะ จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะใช้สติกเกอร์ที่ลอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ทำการทาบแล้วก็ตัด ตามรอย ตัวที่แกะวัดเมื่อสักครู่นะครับ ที่ตัวที่ติดไปแล้วมันก็จะมี ตัวอีกรอบ ตัวที่แกะไปแล้วก็จะมีตัวอีกด้านหนึ่งนะ นี่ครับแล้วก็จะเอาตัวเนี้ยมาทาบกับแบก นี่ครับ แล้วก็พับลง วิธีติด แล้วก็ ทาบจากหัวเหยื่อลงไป ค่อยๆลูบ ที กับเผอิญว่าสีโครเมียมไม่มานะครับ เราก็จะติดเป็นสติกเกอร์ ไดแกรมแทน ครับเราก็จะมาทำสีเป็นสี รูปปลากุแล งานก็จะได้ประมาณนี้นะ ครับงานก็จะได้ประมาณนี้นะ โอเคครับ เอาครับในงานก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังเขียวเหมือนลูกปลากุแลนะฮะ ก็อยู่ผมจะพ่นสีแดงที่หัวครับ เพราะปลาทะเลส่วนใหญ่จะชาร์จที่หัว จะได้มีจุดกัดครับปลาจะสังเกตจุดกัด เลยพ่นสีแดงไว้ ครับ เดี๋ยวใส่ลูกตาครับแล้วก็ เคลือบ ยูนิเทนแล้วก็เป็นอันเสร็จนะ โดนแดดก็จะประมาณนี้นะครับ10 ตัว พอไหม ครับเดี๋ยวเราก็จะทำการติดลูกตานะครับตัวนี้ซื้อที่ร้าน20 บาทนะครับ เดี๋ยวเอากาวตาช้างหยอดนำ แล้วก็ แปะลงไปเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ หลังเขียวหัวแดง นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการชุบยูนิเทนนะครับ นี่ครับ เอาชุบเลย เราจะชุบทั้งหมด2รอบนะครับ เดี๋ยว 5 นาทีเรามาชุบอีกทีหนึ่งเป็นรอบสุดท้าย ถ้าชุบหลายครั้งเนี่ยมันจะเป็นฟองอากาศนะครับ เราจะ ชุบหลายครั้งไม่ได้ จะปล่อยไว้นานไม่ได้ ครับ ส่วนบริเวณตูดห่วงนี้นะครับ เราจะใช้ cotton bud นะครับ ปั่นเอายูนิเทนออก โอเคครับ 5 นาทีแล้วเราก็จะมาชุบรอบ2นะ นี่จะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่า ถ้าเราชุบหลายรอบเนี่ย บริเวณตัวเหยื่อเนี่ย มันจะเป็นฟองอากาศขึ้น เราจะชุบรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราจะไว้ที่ร่มนะครับ แล้วก็ ปล่อยให้แห้งสักประมาณ1 วัน 1 คืนครับ แล้วก็เดี๋ยวมา ชมผลงานช่วงสุดท้ายครับ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมพ่นดำเงารอบแรกเนี่ย ผมจะ ลงสีโครเมียมทับอีกทีหนึ่งครับ แต่ทีนี้สีโครเมียมไม่มาสักทีผมก็เลย งานด่วนครับ ก็เลยใช้แผ่น ไดแกรมนะฮะ แปะทับไปเลย แล้วก็ใช้ airbrush เนี่ยพ่นเป็นสีปากูแล ครับผม ก็เป็นอันเสร็จครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้ายังไงเนี่ย ผมจะลองสอนเป็นพ่นเป็นสีโครเมียมนะฮะ ก็คือใช้ แทน สีสติกเกอร์ไดแกรมได้เหมือนกัน ครับ ก็รอบนี้ก็ทำอย่างนี้ไปก่อน ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทำเหยื่อ jigging แบบ DIY ครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ส่วนทริปหน้าเราจะไป ที่ไหนอย่างไร รอติดตามช่องตกปลาสิครับ รออะไรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ